Good morning, everyone in primary four. Today, meet me again in Learn English with Teacher Tueanjai. Today, I would like to teach you about Ghost Festival in Thailand, and then we will do the exercise with me and do it together. Next, uh, I have um, like a exercise to every student to do it by yourself, but I have explained everything for you, and I think that you can do it by yourself. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับ Teacher เตือนอีกครั้งนะคะ ในรายการ Learn English with Teacher Tueanjai เนาะก็อันดับแรก Teacher ก็ต้องการจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของ Ghost Festival in Thailand ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลผีในประเทศไทยเนาะเมื่อ อี พี ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของฮาโลวีนไปแล้วเนาะเด็กๆ ทีนี้หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลผีในประเทศไทยเสร็จแล้วก็จะไปดูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำแบบฝึกหัดเสื้อผ้านะคะแบบฝึกหัดเรื่องของเสื้อผ้านะคะ หลังจากนั้นก็ teacher พาทำก่อนเนาะหลังจากนั้นก็จะมีแบบฝึกหัดที่ให้เราทำทำเองนะคะ หลังจากจบ อี พี นี้แล้ว อี พี หน้าก็จะเป็นอีก อี พี หนึ่งนะคะ ที่อยู่ในบทที่นี้เนาะบทที่สี่ หลังจากจบบทนี้บทหน้านะคะ ก็จะไปขึ้นบทที่ห้านะคะเนาะเด็กๆเดี๋ยวตั้งใจอ่าไปดูวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับ teacher ในหน้าที่ แปดสิบสอง นะคะ eighty-two eighty-two. Today we are going to talking about date and month. ถ้าเราต้องการถามวันที่นะคะ ถามวันว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ เราสามารถใช้สำนวนนี้ถามได้นะคะ What's the date today? What's the date today? คำว่า what's ตามมาด้วยตัว s นี้นะคะ ย่อมาจาก what is นะคะ What the date today นะคะ แปลว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วิธีการตอบเด็กผู้หญิงคนนี้ตอบว่า It's the third of August. It's the third of August. Third แปลว่าสามเนาะอ่า เป็นวันที่สามของเดือน เดือนอะไรคะ August เดือนสิงหาคมนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการตอบในกรอบสีเหลืองกัน วิธีการตอบตอบได้สองแบบนะคะ เราสามารถเอาวันที่นำหน้าเดือน หรือเดือนนำหน้าวันที่และตามมาด้วยปีนะคะมาดูแบบแรกกันก่อนเนาะ It's the second of July. It's the second of July ก็คืออ่าเป็นวันที่สองของเดือนกรกฎาคมนะคะอ่าทีนี้มาดูอันนี้บ้างนะคะ อันนี้เขาเอาเดือนขึ้นก่อนนะคะ ก็จะพูดได้ประมาณนี้นะคะ It's July the third. It's July the third two thousand nine นะคะ ก็เดือนตามมาด้วยวันที่แล้วก็ตามมาด้วยปีคศนะคะ ทีนี้เรามาดู ordinal number นะคะ ordinal number ก็คือเลขลำดับที่นะคะ เลขลำดับที่ก็ ก็จะมีนะคะลำดับที่หนึ่งจนถึงลำดับที่สามสิบเอ็ดนะคะ เราจะใช้เอาไว้เรียกเป็นวันที่นะคะ เวลาเราถามเวลาโดนถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ เราก็จะเอาเลขลำดับที่มาตอบนะคะ เราจะมาเอาเลขที่เป็นเลขจำนวนนับมาตอบ อย่างเช่น What's the date today? It's three July อย่างนี้ไม่ได้นะคะเด็กๆ อันนั้นเป็นเลขจำนวนนับ ส่วนอันนี้เป็นเลขลำดับที่นะคะ เราจะเอาเลขลำดับที่มาบอกเป็นวันที่แทนนะคะ โอเค เดี๋ยว teacher จะอ่านให้ฟังนะคะ The first, the second, the third, the fourth, the fifth, the sixth, the seventh, the eighth, the ninth, the tenth, the eleventh, the twelfth, the thirteenth, the fourteenth, the fifteenth, the sixteenth, the seventeenth, the eighteenth, the nineteenth, the twentieth, the twenty-first, the twenty-second, the twenty-third, the twenty-fourth, the twenty-fifth, the twenty-sixth, the twenty-seventh, the twenty-eighth, the twenty-ninth, the thirtieth, the thirty-first. สังเกตว่าที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ เวลาเราอ่านก็จะอ่านเป็น twenty-first, twenty-second, twenty-third นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้หนึ่งลำดับที่หนึ่งก็คือ first, second, third นะคะ ส่วน สามสิบเอ็ด ก็เป็น thirty-first เช่นกันเนาะ ทีนี้เรามาดูในหน้าที่ แปดสิบสาม บ้าง หน้าที่ แปดสิบสาม ก็คือชื่อเดือนนะคะ ชื่อเดือนนี้เด็กๆก็น่าจะอ่านกันได้แล้วนะคะอ่า January มกราคม February กุมภาพันธ์ March มีนาคม April เมษายน May พฤษภาคม June มิถุนายน July กรกฎาคม August สิงหาคม September กันยายน October ตุลาคม November พฤศจิกายน December ธันวาคม โอเค ทีนี้เด็กๆนะคะ มาอ่านเนื้อเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยของเราบ้างนะคะ นั่นก็คือ Ghost Festival in Thailand นะคะ Ghost Festival in Thailand ก็เกี่ยวกับเรื่องของอะไรเอ่ยเด็กดูสิคะ ในรูปเป็นรูปของผีตาโขนใช่ไหมคะ อันนี้ก็เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมของผีตาโขนกันนะคะ Ghost Festival in Thailand อ่า Festival ก็คืออ่างานเทศกาลเนาะ งานเทศกาลผีในประเทศไทยนะคะ There is a ghost festival in Thailand too. มีเทศกาลผีนะคะในประเทศไทยเช่นกัน It's แห่ผีตาโขน Festival in Loei Province. มันก็คืออ่าเทศกาลแห่ผีตาโขนในจังหวัดเลย แห่ผีตาโขน Festival is between June and July. เทศกาลแห่ผีตาโขนนะคะ จะเกิดขึ้นในระหว่างเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมนะคะ People wear masks and dance in the streets. They have a lot of fun. ผู้คนจะใส่หน้ากากแล้วก็เต้นในถนนเนาะ พวกเขามีความสุขมีความสนุกกันมากๆเลยเนาะ อ่ะ โอเค ก็เด็กไปลองหัดอ่านกันดูนะคะ ลองหัดอ่านตาม teacher ดูเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเรารู้เกี่ยวกับฮันฮาโลวีนแล้วก็มารู้เกี่ยวกับเทศกาลของผีของไทยบ้าง โอเค ทีนี้ teacher จะพาผ่านนะคะ ไปฝึกหัดพาสฟังแล้วก็ผ่านนะคะ เราจะมาทำในหน้าที่ แปดสิบหก เนาะ หน้าที่ แปดสิบหก นะคะ It is cold in winter. They are going out. ให้นักเรียนตอบคำถามจากภาพที่กำหนดให้นะ Is it cold in winter ก็คือมันเป็นสภาพอากาศหนาวนะคะ ในฤดูหนาว พวกเขากำลังออกไปข้างนอกกันนะ มีแม่แล้วก็เด็กผู้หญิงนะคะ เขาสวม เขาสวมใส่เสื้อผ้าที่ป้องกันความหนาวนะคะ แล้วก็มายืนอยู่ที่ garage นะคะ ก็คือโรงรถนั่นเองนะคะ พวกเขากำลังจะออกไปข้างนอกกัน ทีนี้เรามาลอง guess ดูนะคะ guess ก็คือมาลองเดาดูนะคะว่าพวกเขาเนี่ยจะไปไหนกันนะคะ ให้นักให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ Where are they going นะคะ Where are they going อันนี้เนาะ teacher จะพาทำนะคะ Where are they going เราจะสามารถใส่อะไรก็ได้นะคะ สถานที่อะไรก็ได้ที่พวกเขาสามารถจะไปได้นะคะ พวกเขากำลังจะไปที่ไหนเนาะ They are going to พวกเขากำลังจะไปที่ที่ไหนดีเอ่ยอ่า teacher จะใส่ไป shopping mall แล้วกันนะคะ shopping mall อ่า What are they wearing นะคะ What are they wearing พวกเขากำลังใส่อะไร Mother นะคะ She is wearing mother ก็คือแม่นะ She is wearing เธอกำลังใส่ใส่อะไรคะเด็กอ่าคุณแม่ใส่อะไรบ้างคะ คุณแม่ใส่อ่าเสื้อกันหนาวไหมพรมนะคะ เสื้อกันหนาวไหมพรมภาษาอังกฤษคืออะไรคะ sweater เนาะแล้วก็ใส่อะไรบ้างอีก ใส่กางเกงขายาวใช่ไหมคะ ก็คือ pants นะคะ เราก็จะมาเขียนตรงนี้นะคะ จะมาเขียนตรงนี้เนาะ โอเค sweater S W E A T E R นะคะ sweater and pants P A N T S นะคะ pants ทีนี้มาดูลูกสาวบ้างอ่ะลูกสาวนะคะ ลูกสาว daughter เนาะ she is wearing a jacket เธอกำลังใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ and แล้วก็เธอก็ใส่อะไรคะ ใส่ผ้าพันคอนะคะ แล้วก็ใส่กางเกงขายาวเช่นกันอ่ะ teacher ก็ใส่คำว่า pants โอเค จบแค่นี้นะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดแรกนะคะ teacher พาทำนะคะ เด็กเขียนลงไปในหนังสือด้วยนะคะ เด็กอาจจะไม่ต้องการเขียนเหมือน teacher ก็ได้นะคะ เด็กสามารถปรับเปลี่ยนไปเขียนให้เหมือนกับสไตล์ของตัวเองก็ได้เนาะ อย่างเช่น อันนี้เด็กอาจจะใส่เป็นขีดเปลี่ยนเป็นผ้าพันคอก็ได้เนาะ เป็น scarves นะคะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ scarves ได้เนาะ โอเค มาดู exercise ต่อไปหน้าที่ แปดสิบเจ็ด นะคะ Guess ก็คือเดานะคะ What is she going to buy? Look at the picture and write. ให้นักเรียนดูภาพและทายว่าแม่กับเด็กหญิงกำลังจะซื้ออะไร โดยเขียนสิ่งที่นักเรียนทายว่าทั้งสองจะเลือกลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะคะ รูปภาพก่อน ก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ มี blouse นะคะ skirt dress pants แล้วก็มีหมวกนะคะ ก็คือ straw hat สองใบนะคะ อันนี้ใบใหญ่ นี่ใบเล็กเนาะ ก็จะมีคำศัพท์มาให้เรานะคะ long ก็คือยาว short สั้น big ใหญ่ small เล็ก เล็กนะคะ อ่า ทีนี้ มาดูคุณแม่บ้าง คุณแม่กำลังกำลังยืนคิดอยู่นะคะ แล้วก็พูดว่า I'm going to buy I'm going to buy นะคะ ฉันกำลังจะซื้อ อ่ะ ทีนี้เด็กๆ ลองคิดซิว่าคุณแม่จะซื้ออะไรบ้าง ลองเดานะคะ ลองเดา อ่ะ teacher จะ teacher จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ อืม ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น คุณครูเดาว่า คุณแม่เขาจะซื้อกางเกงขายาวอ่ะ ครูก็จะใส่เป็น a long pants นะคะ a long pants อ่ะทีนี้ที่เหลือนะคะ เด็กใส่เองนะคะ เด็กใส่อะไรก็ได้นะคะ ที่คิดว่าคุณแม่อาจจะซื้ออย่างเช่น a big hat หมวกใบใหญ่ก็ได้นะคะ a long อ่าเอาเป็น a big jacket ก็ได้เนาะที่เหลือใส่เองนะคะ ส่วน ลูกสาวบ้างเนาะลูกสาว I'm going to buy ฉันกำลังจะซื้อ ซื้ออะไรดีนะ teacher ทำเป็นตัวอย่างให้นะคะ เอาเป็นหมวกใบเล็กนะคะ เอาเป็นหมวกใบเล็กก็ได้เนาะ ก็ I'm going to buy a small hat นะคะ a small hat ซื้อหมวกใบเล็ก อ่ะทีนี้นะคะ ของลูกสาวเนี่ยเหลือสองคำนะคะ เราก็หาคำมาเติมนะคะ โดยใส่ไอ้พวก adjective เข้าไปก่อนนะคะ adjective ก็คือคำขยายคำนามเนาะ long ก็ยาว short สั้น big ใหญ่ small เล็กนะคะ ใส่ข้างหน้าคำศัพท์นะคะ ใส่ข้างหน้าคำศัพท์เสื้อผ้า หลังจากนั้นเราก็มาเอาคำศัพท์คือเสื้อผ้ามาใส่ อย่างเช่น ถ้าเราคิดว่าลูกสาวนะคะจะซื้อเป็นกระโปรงสั้นนะคะ เราก็ใส่คำว่า short นะคะ short กระโปรงก็ภาษาอังกฤษคือคำว่า skirt นะคะ ก็ใส่เป็น short skirt นะคะ ส่วนอันนี้ถ้าลูกสาวต้องการ สมมุติว่าลูกสาวอยากจะซื้อเป็นแจ็คเก็ตนะคะ แจ็คเก็ตตัวใหญ่ แล้วก็จะเขียนว่า a big jacket นะคะ โอเค เด็กๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความคิดจินตนาการของเรานะคะ ในการเติมคำศัพท์แต่ละคำไม่จำเป็นต้องทำตามที่เหมือน teacher เนาะ ขอเพียงให้ใส่พวก Grammar นะ พวกชนิดคำให้มันถูกต้องนะคะ อย่างเช่นแถวเนี้ย ต้องใส่เป็น adjective นะคะ เนี่ยแถวเนี้ยนะคะ เป็น adjective นะคะ อันนี้ก็คือ adjective นะคะ บอกคุณบอกสั้นบอกความสั้นความยาวความใหญ่ความเล็กเนาะ อันใส่เข้าไปข้างหน้าก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาคำศัพท์เสื้อผ้ามาใส่ด้านหลังนะคะ พวกคำพวกนี้ที่เป็น adjective จะขยายคำศัพท์นะคะ ที่อยู่ด้านหลังของมันนั่นเองเนาะ อันนี้คือการบ้านของเรานะคะ อยู่ในหน้าที่ แปดสิบเจ็ด ให้เด็กๆทำมาส่ง teacher ด้วยนะคะ teacher จะรอตรวจนะคะ ขอให้เด็กมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ในวันนี้ วันนี้ teacher ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ